คลิป24ชั่วโมงวันนี้ ขอไม่พูดเยอะนะครับ ขออภัยที่หายไปนาน2เดือนดูกันเลย อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอโอ้โห Robux ครั้งนี้เหลือเหลือ ขอแนะนำลาวาบัคบริการเต็ม Robux เริ่มต้นเพียง 17 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีของต่างให้คนเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น game pass Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense และยังมี ID ไก่ตันที่เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ มีใครจำความเมื่อ2เดือนที่แล้วได้ไหม ที่เราได้ออกผจญภัยและได้สุ่มผลพระ สุ่มทีเดียวได้เลยอะนะไม่อยากจะโมเท่าไหร่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปนะครับก็ขออภัยแล้วที่หายจากการทำคลิป 24 ชั่วโมงไปถึง 2 เดือนเลยนะครับ ขออภัยจริงๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลย จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เราได้ไปตีแชงคูสแล้วก็ได้ผลปีศาจ1ผล แล้วเราก็ได้ผลพระมา ซึ่งเป็นผลที่ดีมากเลย แต่จุดประสงค์เราในคลิปนี้นะครับ เราจะทำดาบโยรุ V2 กันนั่นเอง ว่าแต่มันไม่มีกล่องอยู่ที่นี่หรือไงวะ ดูเหมือนจะไม่มีนะครับเกาะที่นี่ ไม่ใช่เกาะกล่องดิกล่อง ไปด้านบนก่อนอะรู้ <laughs> What the fuck ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเกาะกลางแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ย ไปเอาดาบโยรุมากันดีกว่า ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเอาดาบโยรุกันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการแวะสุ่มผลนิดนึงนะ ทุกคลิปต้องมีการสุ่มผลนะครับไหนดูซิว่าจะได้ผลอะไร โอ้ผมจอดเรือไว้ไกลว่ะเดี๋ยวผมเสกใหม่เลยแล้วกัน มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเอาดาบโยรุที่เกาะกลางนะครับ แล้วก็ทำตามแผนการแล้วก็คือทำดาบโยรุ V2 นั้นแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปฟาร์มนี่ครับขอบอกไว้ก่อนนะครับ บางทีนี่อาจจะมีฟาร์มหลังไมค์นิดนึง นะครับ มีฟาร์มหลังไมค์เพื่อให้ ในเรื่องดำเนินการไปได้ดีครับ เอ๊ะกล่องอยู่ไหนเอ่ยลืมมาแล้วไม่ได้มานาน กล่องไหนเอามาดาบโยรุเย้ตอนนี้เราได้ดาบโยรุของเราคืนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ V2 กันดีกว่าระลึกความจำนิดนึงครับ ผมไม่ได้ทำดาบโยรุมาค่อนข้างนานพอสมควรไม่พอสมควรโคตรนานเลย ที่นี่หรือเปล่าวะ ตัวนี้ป่ะ มันทำยังไงวะ ลืมแล้ว มันผมว่าแล้วมันรับไม่ได้ มันต้องเลเวล350 เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่า โอเคเรามาฟาร์มกัน แต่รู้สึกว่าผมเนี่ยจะไม่มี EXP คูณ2แล้วนะครับ โอ้แย่สิ ฟาร์มยาก เอา มาผิดที่ ต้องลงไปด้านล่างนะครับผมมาผิดที่ ก็บอกแล้วไม่ได้เล่นนาน เชื่อกันเถอะ นะ เราได้ผลพระมาจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาฟาร์มแล้วน่าจะฟาร์มกันง่ายขึ้นนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มไปก่อนนะครับ ไหนๆก็ขยันละ candy ก็ไม่พอกันขอสัก15 นาทีละกันนะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ขอถือสัก15 นาทีนะ โอเคเดี๋ยวผมทำการฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา โอเคครับ ตอนนี้ผมมีเลเวล 350 แล้วนะครับ ฟาร์มเกาะแมกมาเสร็จ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำดาบโยรุ V2 กัน ดีครับก็อื่นเลยนะครับ เราเนี่ยต้องไปที่เกาะกลางนะ เพื่อไปคุยกับ เจ้าตัวเดิมอ่ะไอตัวนั้นเนี่ย นะที่ผมกดคุยรอบแรกไม่ได้เพราะเวลไม่พอเดี๋ยว เขาให้ใช้มือขับไม่ได้ใช้หน้าขับ What the fuck กันได้มาถึงแล้วนะครับ ที่เกาะกลางเดี๋ยวเราจะไปเพื่อทำดาบ V2 กันในบ้านหลังนี้นะครับผม นี่เลยเจ้าอะไรเนี่ย robot mecha นะครับ มา What do you need bro? You have earned all my respect for reaching ด้วย310เขาให้310แล้วนะครับ ผมต้องทำ quest นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ไปที่ต่อไปนะครับในการทำ quest นี้นะก็คือเกาะหิมะนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่เกาะหิมะ เดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกับบ้านหมากันดีกว่า เอ๊ะอยู่ไหนวะ คือมันก็นานแล้วนะ ผมก็อาจจะมีหลงๆลืมๆบ้างนะ <laughs> Say me why อ๋อ มันต้องกดอะไรวะ For say no ไม่ใช่ ไม่ใช่กดไง Yes me why say me why give nothing give good you know well sure thing bro เขาให้หาจดหมายนะครับ จดหมายทั้งหมด3ฉบับนะครับแบบแรกเลยจะอยู่ตรงไหนวะ ลืมเดี๋ยวนี่ป่ะ อยู่ไหนวะทุกคนอ๋อเจอละลืมไปมันจะแปลกประหลาดจากเพื่อนนิดนึงนึกว่าอยู่ฝั่งนู้นลืม นี่นะครับจดหมายฉบับแรกนะเราได้จดหมายฉบับแรกบาวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว จดหมายที่สองจดหมายที่สองนะครับอยู่เกาะลอยฟ้านะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมไปเกาะแมกมาก่อนด้วยการฆ่าตัวตาย เรามาที่เกาะแมกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเสกเรือใหม่นะครับเพื่อให้มันเดินทางเนี่ยเร็วขึ้นนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะจดหมายที่สองมันอยู่ไหน มันมีที่เกาะทหารเรือใช่ไหมแล้วก็มีที่เกาะลอยฟ้าเดี๋ยวแวะเกาะทหารเรือก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย มาถึงแล้ว เหมือนเดิมครับจำไม่ได้ อ่ะรู้แค่ว่าอยู่ฝั่งนี้อ่ะ แล้วหนึ่งนะคลิป24ชั่วโมงอะไรวะเนี่ย เดินหากันครับเดินหากันครับ เดินหากันครับ เดินหากันครับ เดินหาก็ เจอแล้ว นี่ ไปครับไปครับเราก็ได้เข้าไปเรียบร้อยแล้ว โอ้เอาอีกแล้วครับทุกคนคือมันเป็นเขาวงกตนะครับตรงนี้แล้วคือผมลืมไปแล้วว่ามันไปทางไง แล้วคือต้องรอ skill Z นะครับ skill X กดแล้วไม่พังนะ เนี่ยดูดิ เนี่ย skill X กดแล้วไม่พังก็ต้องรอ skill Z cooldown อย่างเอาจริงแม่คลิป24ชั่วโมงช่องอื่นเขาเตรียมตัวมา What ช่องอื่นเขาเตรียมตัวมาโคตรดีแล้วผมไม่เตรียมตัวเล่นสดโอ้ ทำไม skill Z มันพังไอ้ skill X มันพังไม่ได้ทุกคนบอกผมทีแต่ต้อง skill Z เนี่ยไม่ได้สักอันเลยต้อง Z อย่างเดียวอ้าว ไปครับนี่หรือเปล่าวะ มีใครจำได้ไหมมีใครจำได้ไหม ตรงนี้หรือเปล่า เปิด โอ้เฮ้ยทางจะเยอะไปไหนอะห้องไหนเนี่ยไม่ใช่ห้องนี้ดิห้องไหนอะเฮ้ยเอาจริงๆผมหลงนะขออภัยจริงๆนะผมขออภัยจริงๆผมหลงอะคือผมไม่อยากจะเตรียมตัวก่อนนะผมอยากให้คลิปมันแบบน่าสนใจอะโอ้ เฮ้ยคลิป24ชั่วโมงคลิปนี้นี่อะไรเนี่ย วาร์ปเลยได้ไหมได้อยู่เอ้ยเจอแล้ว ในที่สุดผมก็ได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้เป็นจดหมายฉบับที่3นะครับ แล้ว ออก ตายเลยแล้วกัน เกมมาถึงแล้วนะครับโอ้ผมไม่ชินเลยทุกทีเนี่ยผมจะใช้ผลแสงไม่ก็ผลประตูในการวาร์ปมานะแต่ตอนนี้ผมนั่งเรือโอ้เมาเรือเลยเมื่อกี้จะอ้วกไปจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับไปเอา จดหมายฉบับสุดท้ายนะครับ โอเคเรามาถึงแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลย บ้านไหนวะ โอ้ก็ใช่นี่บอกแล้วผมว่าจำได้แต่เมื่อกี้มึงบอกจำไม่ได้ไม่ใช่ไหมโอเคครับตอนนี้ได้จดหมายครบ3ฉบับแล้วนะครับเรากำลังจะได้ดาบโยรุแบบใหม่ก็คือแบบ V2 นั่นเอง เหมือนเดิมครับผมต้องนั่งเรือ อีกแล้ว เมาเรือมากไม่ไหวแล้วไปครับ ไปดีๆเดี๋ยวโลกไม่จำ โอ้กูว่าโลกจำเดี๋ยวให้โลกมันจำไปดีละ ไปทำงานเดี๋ยวเมาเรือ <laughs> เมาเรือไปโอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะที่เกาะกลางนะครับเราจะได้ดาบโยรุ V2 กันแล้ว อยากถามว่าดาบโยรุเปลี่ยน2เปลี่ยน ดาบโยรุเปลี่ยน2ดาบโยรุ V2 จะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับก็ดูนะครับ skill Z นะครับ มันจะเล็กๆมาแบบนี้นะแล้วก็จะไม่พุ่งไปนะครับ skill X นะครับมันก็จะออกไปแค่อันเดียวแบบนี้นะเล็กๆเลยนะครับแต่มาดูกันถ้าเราได้ V2 แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมา ตอนนี้เราได้ something เกิดขึ้นบางอย่างกับดาบโยรุของเรานะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราลองดูซิมันต่างไปยังไงนะครับกด skill J ฮาคิเหมือนเดิม นะครับฟันเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนเลยกูโดนหลอกไม่ใช่ครับผม skill เปลี่ยนไปนะครับ skill Z นะครับสามารถกดง้างได้นะครับจะมีเสียงและสามารถพุ่งไปด้านหน้าและ skill จะแรงขึ้นแล้วก็ skill มีเอฟเฟกต์ที่กว้างขึ้นนะครับแบบนี้เลย นะครับ skill X นะครับสามารถง้างได้ครับพอง้างเสร็จปุ๊บจะมีสีเขียวขึ้นรอบตัวนะครับกดแล้วก็สามารถแรงแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับมันใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม สุดยอดไปเลยครับโอ้โหยอดทำทั้งหมดก็คือวันนี้เลย นะครับมาเดี๋ยวให้ดูอีกรอบให้ดูอีกรอบนะ skill Z นะครับปั๊บ skill X นะครับโอ้ในคลิปนี้ครับเราประสบความสำเร็จในการทำดาบโยรุ V2 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน นะคลิปนี้ที่ผมเมาเรือมากครับผมนั่งเรือจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งโอ้โหเกือบ10 นาทีแล้วไม่มีผลบิน ใช้ผลพระนะครับนะถ้าเกิดไม่ใช้ผลพระเนี่ยมันจะฟาร์มยากเนาะขออภัยนะครับที่คลิปมันมีแต่นั่งเรือนะครับผมไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย